พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ 4 ฉัพพรรณรังสีของพระสุมังคลพุทธเจ้า ก่อนจะไปรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยความเดิมจากตอนที่แล้ว ในยุคพระศาสนาของ 1พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นได้มีการประชุมเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพถึง3ครั้งด้วยกัน เหมือนสาวกสันนิบาตในวันมาฆบูชานั่นเอง โดยในครั้งแรก ครั้งที่สองนั้น ได้มีพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายเป็นจำนวนถึงแสนโกฏิรูปหรือล้านล้านรูปด้วยกันซึ่งทุกรูปที่มาประชุมพร้อมกันในครั้งนั้นล้วนเป็นพระภิกษุที่บวชแบบ2เอหิภิกขุอุปสัมปทาทั้งสิ้น ส่วนในการประชุมครั้งที่3นั้นได้มีพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพมาประชุมพร้อมกันถึง90โกฏหรือ900ล้านรูปซึ่งการประชุมในครั้งนี้ ได้มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจอยู่ประการหนึ่งนั่นก็คือ พระอรหันตสาวกทั้ง90โกฏล้วนเป็นพระสงฆ์สาวกที่เพิ่งจะออกบวชด้วยกันทั้งสิ้น ส่วนสาเหตุของการประชุมพระอรหันตสาวกครั้งที่3นี้ เนื่องมาจากพระภาดา น้องชายต่างพระมารดาของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีพระนามว่าอานันทกุมารได้เสด็จมาฟังธรรมจากพระบรมศาสดาพร้อมกับเหล่าบริวารอีก90โกฏเมื่อพระศาสดาได้แสดงอนุบุพพิกถาพระธรรมเทศนาที่กล่าวถึงการให้ทานการรักษาศีลการพรรณนาถึงสวรรค์ โทษของกามและอานิสงส์ในการออกบวชแก่อานันทกุมารและเหล่าบริวารจำนวน90โกฏจบแล้วอานันทกุมารและเหล่าบริวารทั้งหมดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสีเมื่อพระบรมศาสดาได้ทอดพระเนตร เห็นอุปนิสัยที่น้อมไปในการบรรพชาของอานันทกุมารและเหล่าบริวารแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงประทานการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่อานันทกุมารพร้อมด้วยเหล่าบริวารอีก90โกฏด้วยพระดำรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด เมื่อสิ้นพระสุรเสียงของพระพุทธองค์แล้ว บาทและจีวรอันสำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์ก็พลันบังเกิดและห่มครองกายของพระอานันทกุมารและเหล่าบริวารทั้ง90โกฏในทันที ครั้นพระอานันทกุมารและเหล่าบริวารได้ออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ทุกๆรูปต่างก็มีอากัปกิริยาอันงดงามน่าเคารพเลื่อมใส และดูคล้ายกับเป็นพระมหาเถระผู้มีพรรษาการมาก และจากการออกบวชของพระอานันทกุมารและเหล่าบริวารทั้ง 90 โกฏจึงเป็นที่มาของการประชุมพระอรหันต์ขีณาสพในครั้งที่3นี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ตามปกติแล้วทุกๆพระองค์จะมีพระรัศมีเป็นฉัพพรรณรังสีที่แผ่ออกไปรอบพระวรกายเป็นปกติ ฉัพพรรณรังสีคือรัศมี6ประการดังนี้ 1 นีละเขียวเหมือนดอกอัญชัน 2 ปีตะเหลืองเหมือนหรดาลทองคำ 3 โลหิตะแดงเหมือนตะวันอ่อน 4 โอทาตะ ขาวเหมือนแผ่นเงิน 5 มันเชฏฐะมันเชฏฐะ สีหงบาทเหมือนดอกเส้งหรือหงอนไก่สีแสด 6 ประภัสสรเลื่อมพรายเหมือนแก้วผลึกบางพระองค์มีพระรัศมีที่แผ่ไปได้1 วาบางพระองค์มีพระรัศมีที่แผ่ไปได้2 วา และบางพระองค์มีพระรัศมีที่แผ่ไปได้โดยรอบกว้างถึง80 ศอกหรือ20 วาแต่สำหรับพระรัศมีของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะแตกต่างจากพระรัศมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆเป็นอย่างมาก เพราะพระรัศมีของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะเป็นสีทองและแผ่ออกไปตลอดหมื่นโลกธาตุ อีกทั้งพระรัศมีของพระองค์ยังสามารถตั้งอยู่ตลอดกาลเป็นนิจอีกด้วย คำว่าหมื่นโลกธาตุในที่นี้หมายถึงหมื่นจักรวาล ซึ่งในหนึ่งจักรวาลนั้นจะประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เขาสิเนรุทวีปทั้งสี่ได้แก่ชมพูทวีปอปรโคยานทวีปสุภวิเทหทวีปและอุตรกุรุทวีปมหาสมุทรทั้งสี่สวรรค์6ชั้นพรหมโลกอรูปพรหม และอบายภูมิ กล่าวได้ว่าทั่วทุกพื้นที่บนโลกตลอดไปจนถึงหมื่นโลกธาตุล้วนถูกอาบด้วยพระรัศมีสีทองประดุจถูกหุ้มด้วยแผ่นทองคำ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่พระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนมายุอยู่นั้น พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนยาวถึง 90,000 ปี แสงของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าไม่สามารถที่จะส่องแสงสว่างไสวสู้แสงแห่งพระรัศมีของพระองค์ได้ และด้วยเหตุนี้เองดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวจึงไม่ได้ใช้เป็นเครื่องบอกเวลาว่าเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืนเหมือนอย่างในยุคปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ในยุคของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าล่วงรู้ว่าช่วงไหนเป็นเวลากลางวัน หรือช่วงไหนเป็นเวลากลางคืนก็มาจากการสังเกตธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเป็นหลักยกตัวอย่างเช่นการสังเกตจากดอกไม้บางชนิดที่จะเบ่งบานในเวลาเย็นเมื่อทุกๆคนมองเห็นว่าดอกไม้ชนิดนี้เบ่งบานเมื่อไหร่ ทุกๆคนก็จะรู้ในทันทีว่าช่วงนี้เป็นเวลาเย็นหรือการสังเกตจากเหล่านกกาที่จะออกหากิ้งในเวลาเช้าเมื่อทุกๆคนมองเห็นว่าเหล่านกกาออกหากิ้งเมื่อไหร่ทุกๆคนก็จะรู้ในทันทีว่าช่วงนี้เป็นเวลาเช้าเป็นต้น โปรดติดตามตอนต่อไป